โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็ มาต่อราคา APK กับแอดกีนะครับ ผมมีงบอยู่ 580 ผมจะต่อราคาให้ดู เขาน่าจะไม่รู้ผมไม่รู้นะว่ามันจะได้ยินเสียง Discord ไหมโอเค เดี๋ยวเปิดเสียงกันเปิดเสียงกัน เอ๊ะมันเสียงกันโทร
โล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 ว่าไง
โหลพี่ชาย
ว่าไง
580ไปพี่
โอ้เกินไป
เอาจริง พี่น้องไงนะพี่
โอ้เกินไป
พี่ซื้อมาเท่าไหร่
ผมก็ซื้อ มา1,700
1,700ตื้อ1,700เลยเหรอ
เออ
บ้าบอพูดจริงพูดเล่นเนี่ย
อ้าวไปดูดิ ใน APK อ่ะ
ถูกๆมันก็มี มือสองไง
โอ้เกินไป
โอ้โหพี่มือสองก็ได้ มือสอง
หาดูเดี๋ยวมือสอง900ชุดนะ
มาพี่ชายของพี่มันของมือสองพี่ซื้อมาเท่าไหร่
พอพี่ ตอนแรกว่าจะปิดเซิร์ฟแล้วไงตอนนี้ก็ได้เปิดแล้วครับ
พี่ก็
ทำอะไรสร้างแบบใหม่
พี่ลองนึกนะพี่ได้มา580พี่ซื้อ APK แบบต่อยอดได้เลยนะพี่580พี่อะ ต่อยอดผมได้เลยนะ
โอ้เกินไป
เฮ้ยพี่ผมประจำเซิร์ฟพี่ได้เลยนะแบบ จะให้ไลฟ์สดจะให้ stream อะไร ทำให้หมดเลย
เอาขาย APK ให้เองแล้วก็พี่ใช้อะไรอ่ะ
เออพี่ก็ แล้ว1.0.3.8อะพี่ใช้ยัง วิธีต่อราคาครับ ขายไปยังอะพี่
ฮะ
พี่ขายไปยัง
ขายไปแล้วออกไปแล้ว
พี่ซื้อมากี่บาท
ซื้อมา800
โจ้พี่500โอ้เสียดายว่ะ เนี่ย มีอะไรไม่บอก
ขายไป 150
เสียดายแล้ว APK 0.37อยู่ไหม
3 0.37ไอ้เจ้าของอีเมลมันเปลี่ยนรหัสไปแล้วพี่เข้าไม่ได้
อ๋อ ไปพี่580
เกินไปพี่จะใช้อะไรอ่ะ
เออพี่ก็เดี๋ยวผมให้พี่เก็บตังค์ก่อนก็ได้
เออเก็บตังค์เดี๋ยวพี่ซื้อเดี๋ยวพี่ได้ขายให้ครับ
พี่จะซื้อ APK เลย พี่จะซื้อ APK อะไรเหรอ
ซื้อ10
กี่บาทมือสองก็ได้แต่มันไม่ค่อยมีคนซื้อนะ
2,400
โอ้พี่ผมว่าพี่ไปหาคนมาเล่นให้มันเยอะๆก่อนดีกว่า
ใช่ก็กำลัง เดี๋ยวก็คนมาอัดเนี่ยรออัด ตอนนี้ระบบดีหมดแล้วลองมาดูดิ
เออของจริงสรุปจะขายให้ผมอยู่ใช่ไหม580แต่รอเก็บตังค์ซื้อจุดสิบก่อน
โอเคใช่
แจ๋ว โอ้พี่ชาย สุดยอด แจ๋วเลย เกมพี่มีแค่นี้แหละ
เออเวน
อย่าลืมไปดูคลิปด้วยล่ะ
ดูแล้วดู10 รอบแล้ว
นะคลิปที่คุยกันอยู่ตอนเนี้ย
เอาเกินไป
แจ๋วทุกคนฟังคำไว้นะครับโอเคเจอกันพี่
เจอกันที่ไหน
เจอกันตอนพี่ขาย APK อะครับ
เจอกันในเซิร์ฟ Easy Life แล้วครับทุกคน
เฮ้ยโปรโมทเก่ง Easy Life
ทำไมอะครับ Easy Life roleplay ครับ
โอ้โหโปรโมทเก่ง
แอดมินใจดีอะครับ
เออ พี่น้องเปล่า580นะครับจำไว้
เปล่าครับ เปล่าครับ หยอกหยอกหยอก
โอเคไปพี่เจอกันบ๊ายบาย
โอเคโอเคเจอกัน
โอเคสวัสดีครับ นี่ครับทุกคนก็ต่อราคาเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับเกมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดนะครับกด Subscribe นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ